ดีทมาร์ ฮามันน์แนะนำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมวางแผนดึงตัวยูเลียน นาเกลมันน์กุนซือทีมชาติเยอรมนีมารับช่วงต่อจากเป๊ป กวาร์ดิโอล่าหลังจบศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก แม้ว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าจะขยายสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ผลงานของทีมในซีซั่นนี้กลับไม่เป็นไปตามที่หวัง หลังจากที่เขาพาทีมเรือใบสีฟ้าตกรอบเพย์ออฟยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและหมดโอกาสป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกทำให้ตอนนี้มีลุ้นแชมป์แค่เพียง เอฟ เอ คัพซึ่งกวาร์ดิโอลาเองยังออกมายอมรับว่าแม้คว้าแชมป์บอลถ้วยนี้ได้แต่ซีซั่นนี้ก็ยังคงถือว่าน่าผิดหวัง หลังจากคุมทีมมานานกว่า แปด ปีครับกวาร์ดิโอลามีแนวโน้มที่จะอำลาถิ่นเอติฮัดสเตเดียมในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าและแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจต้องเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านซึ่งหมายถึงการสร้างทีมใหม่ ฮามันนั้นเชื่อว่านาเกมันคือคนที่เหมาะสมที่สุดในการมาสานงานต่อจากกวาร์ดิโอลาเนื่องจากเขาเป็นกุนซือที่มีแนวทางฟุตบอลสมัยใหม่และมีโอกาสสูงที่จะว่างงานหลังจบศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ฮามันมองว่าหากนาเกมันอำลาทีมชาติเยอรมนีหลังจบฟุตบอลโลกแมนเชสเตอร์ซิตี้ควรคว้าโอกาสนี้ทันที นาเกมันเป็นตัวเลือกที่ดีเพราะผมเชื่อว่าเป๊ปมีความเห็นที่ดีกับเขาฟุตบอลโลกใกล้เข้ามาแล้วผมไม่คิดว่านาเกมันจะอำลาทีมชาติก่อนการแข่งขันจะเริ่มต้นเพื่อรับงานกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่หลังจากนั้นผมเชื่อว่าเขาจะกลายเป็นหัวข้อให้ถูกพูดถึงอย่างแน่นอนเราต้องรอดูกันกวาร์ดิโอลายังอยู่ที่นั่นดังนั้นเราต้องรอกันอีกนิดถ้าหากว่านาเกมันครับอำลาทีมชาติเยอรมนีหลังจบฟุตบอลโลกก็จะเป็นโอกาสที่ดีของเจอร์เก้นคล็อปที่จะเข้ามารับตำแหน่งกุนซือทีมชาติปัจจุบันคล็อปรับตำแหน่ง Head of Global Football ของ Red Bull ครับหลังจากอำลาตำแหน่งกุนซือของลิเวอร์พูลและเจ้าตัวเองก็เคยประกาศชัดเจนว่าจะไม่รับงานคุมทีมระดับสโมสรอีกแต่ว่าไม่ได้ปิดโอกาสสำหรับการทำงานกับทีมชาติซึ่งตรงนี้ฮามันก็บอกว่าถ้านาเกมันลงจากตำแหน่งคล็อปก็จะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับทีมชาติเยอรมนีแม้ว่าตอนนี้กวาร์ดิโอลายังเป็นกุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแต่อนาคตของทีมต้องเริ่มมีแผนรองรับและหากถึงวันที่เขาอำลาสโมสรนาเกมันอาจเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบที่สุดในการสานต่อความสำเร็จของเรือใบสีฟ้า